วันนี้ไปถ่าย รูปนะครับ งานอดิเรกที่วัดปากน้ำภาษีเจริญใกล้ๆนะครับหลังเลิกงาน ขับมอเตอร์ไซค์ไป10 นาทีได้นะครับ ไปก็ตอนเย็นแล้ว เกือบ6 โมง เป็น ที่ถ่ายยังเป็นเจดีย์นะ เจดีย์ พระมหาเจดีย์มหาราชมงคลนะครับ ความสูงประมาณ 80 เมตรนะครับ อันนี้ซูมเข้าไปที่ 5x นะครับ ให้เห็นค่อยๆไต่ระดับ ขึ้นไป จนถึงยอด เจดีย์แล้วนะครับ ส่วนข้างในเจดีย์จะเป็น พระเจดีย์แก้วสีเขียวมรกตนะครับ จะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกัน ในภาพนิ่งนะ โอเค มาถึงข้างในแล้ว จะเดินให้ดูรอบๆนะครับ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหรือท่านใดอยากมาชม เปิดทุกวันนะครับ น่าจะทุกวัน ก่อน 17:50 น.นะครับ ที่ผมไปเนี่ย เกือบ6 โมงละ 5 โมงครึ่ง ยังพอมีเวลา เจดีย์จะสวยมากเลยนะครับ สีเขียวมรกตแล้วผนัง เป็น ภาพเขียนนะครับพระพุทธเจ้า ที่เป็นตัวแทนแห่งพระ อดีต นะครับประมาณ28 พระองค์ รวมทั้ง พระสมณโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ28 พระองค์ ภาพวาดวิจิตรงดงามมากครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความงดงามอยู่ตลอดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะเยอะนะครับอันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยวันจันทร์ คนก็ยังไม่มีนะครับคนน้อยอยู่ ชมความงดงามนะครับ ของภาพวาด ผนังด้านบน สวยมากครับ ภาพวาด พระพุทธเจ้านะครับ28 พระองค์เยี่ยมชมไป พร้อมกัน สวยมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมาเห็นจริงๆอ่ะ จะเห็นรายละเอียดนะครับ
Rewind, come again.